ตอน ทะลวงผ่านด่านตรวจสอบ ร่างมนุษย์สองคนค่อยๆร่อนลงมาจากอากาศร่อนลงบนแท่น ตัวเลขที่ปรากฏคือเซียวเหยียนและนาหลานเยียนลานพวกเขาเป็นคนสุดท้ายที่มาถึง การปรากฏตัวของคนสองคนนี้ดึงดูดความสนใจของคนในปัจจุบันค่อนข้างมาก สายตาจำนวนมากพุ่งเข้าหาสองคนนี้ อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ยกเว้นเพียงไม่กี่คนที่ไม่คุ้นเคยกับเซียวเหยียนและนาหลานเยียนลาน แม้ว่าชื่อของเซียวเหยียนจะแพร่กระจายไปไกล เนื่องจากความแค้นที่เขามีต่อศาลาวายุ แต่ก็ยังมีช่องว่างเล็กน้อยระหว่างเขากับนางสาวเฟิง ทั้งยิ่งและบุคคลที่โดดเด่นอื่นๆจากรุ่นน้องในใจ เซียวเหยียนดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงการจ้องมองเหล่านี้ ดวงตาของเขากวาดไปทั่วสถานที่เมื่อเห็นว่ามีร่างอยู่เกือบ20ร่าง หัวใจของเขาก็สะดุ้งเล็กน้อย คาดไม่ถึงว่าความเร็วของคนเหล่านี้ทั้งหมดเร็วมาก เขาไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้แม้จะเดินทางข้ามคืน แน่นอนว่าสาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะเซียวเหยียนไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง ผู้คนส่วนใหญ่มีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับเทือกเขาตาสวรรค์ นอกจากนี้พวกเขายังทราบทางลัดบางอย่างอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วเซียวเหยียนที่ไม่คุ้นเคยกับสถานที่นั้น ย่อมเสียเปรียบมากกว่าโดยธรรมชาติถ้าเขาไม่พบนาหลานยีลาน ในนาทีสุดท้ายเป็นไปได้ว่าเขาจะมาถึงสถานที่นี้ไม่ทัน ในขณะที่การจ้องมองของเซียวเหยียนกวาดไปรอบๆ เขาก็สามารถมองเห็นตัวเลขที่คุ้นเคยได้ ดวงตาของเขาหยุดมองที่นางสาวเฟิง ซึ่งร่างกายมีรัศมีอันสูงส่ง รูปลักษณ์ของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่านาหลานยีลาน ยิ่งกว่านั้นท่าทางของนางเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายบางคนต้องการที่จะปราบนาง นางสาวเฟิงซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงการเพ่งมองของเซียวเหยียน ดวงตาของนางขยับและจ้องไปที่เซียวเหยียน มีการยั่วยุหลกน้อยในดวงตาของนางเรื่องระหว่างเซียวเหยียนและศาลาสายฟ้าลม กลายเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวในท้ายที่สุด แม้แต่เฟยเทียนก็ไม่สามารถจับตัวเขาได้สำเร็จ สิ่งนี้ทำให้ศาลาเหนือฟ้าสายสูญเสียใบหน้าจำนวนมาก หากนางสามารถจับเขาและมอบเขาให้เป็นศาลาทางเหนือได้ในครั้งนี้ ศาลาทางเหนือจะเป็นหนี้บุญคุณนาง พวกเขาอาจกลายเป็นผู้ช่วยที่ดีในการต่อสู้เพื่อสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าศาลา มุมปากของนางสาวเฟิงถูกยกขึ้นโดยไม่ตั้งใจเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่านางจะปล่อยคนคนนี้ออกไปไม่ได้จริงๆ ถ้าเขาได้รับอนุญาตให้ออกจากเทือกเขาตาสวรรค์ได้สำเร็จ เขาจะสามารถยืมความช่วยเหลือจากจิตวิญญาณอันทรงพลังได้ ในเวลานั้นแม้แต่นางก็ยังมีปัญหาในการต่อสู้กับเขา ในเมื่อเจ้ามอบตัวแก่ข้าแล้ว นางผู้นี้จะยอมรับเจ้าอย่างไม่มีพิธี เซียวเหยียนไม่สามารถบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ในใจ แม้ว่าเขาจะรู้เรื่องนี้เขาก็จะเย้ยหยันบางทีเขาอาจจะกลัวผู้เฒ่าพวกนั้นจากศาลาวายุ อย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่คนจากรุ่นเดียวกัน ที่สามารถบังคับให้เขาอยู่ในสภาพที่น่าสังเวช อย่างน้อยที่สุดเขาไม่เคยพบใครเลยตั้งแต่เริ่มฝึกครั้งแรก สายตาของเซียวเหยียนเลื่อนออกจากนางสาวเฟิงก่อนที่จะหยุดกับร่างอื่นอีกสองคน เขาได้พบกับสองคนนี้ภายในเทือกเขา พวกเขาคือถังยิ่งจากศาลาหมื่นดาบและหวังเฉินจากศาลาน้ำผู้เหลือง ถังยิ่งยิ้มและพยักหน้าเล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงดวงตาของเซียวเหยียน ในทางกลับกันหวังเฉินมีสีหน้ามืดมนดวงตาของเขาดูเย็นชา ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบเซียวเหยียน เซียวเหยียนก็พยักหน้าให้ถังยิ่งและเพิกเฉยต่อหวังเฉินอย่างสิ้นเชิง เขากำลังจะถอนสายตาออกเมื่อหางตาของเขาจับร่างสีเขียว ดูเหมือนว่าหญิงสาวคนนี้จะอายุน้อยที่สุดบนเวที นางสวมเสื้อผ้าสีเขียวและดวงตาที่ฉลาดเป็นน้ำของนางก็ดูน่ารักเป็นพิเศษ ใบหน้าที่เคลื่อนไหวของนางยังคงแผ่วเบา มีความอ่อนโยนและความไร้เดียงสา นางเป็นคนที่ไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัด ระวังผู้หญิงคนนั้นด้วย นางไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่นางปรากฏบนพื้นผิว เสียงเบาๆเล็ดลอดออกมาจากปากของนางหลานเยียนลาน ขณะที่เซียวเหยียนกำลังสังเกตผู้หญิงคนนั้นอยู่ ทำไมเซียวเหยียนพูดโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของเขา เพราะนางเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในบรรดารุ่นน้องในศาลาดาวตก นาหลานเยียนลานค่อยๆพูด ศาลาดาวตก มู่ชิงหลวง ดวงตาของเซียวเหยียนรีลง เขายังได้ยินเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับสมาชิกที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นน้องจากศาลาทั้งสี่ จำนวนลูกศิษย์ภายในศาลาดาวตกอาจน้อยที่สุดในบรรดาสี่ศาลา อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดมีความสามารถที่โดดเด่น แต่มู่ชิงลงคนนี้ก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของพวกเขา นอกจากนี้ภายนอกนางอาจดูเหมือนเด็กหญิงตัวเล็กๆแต่นางดูเหมือนเดิมเมื่อ 2-3 ปีก่อน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของนางไม่แต่น้อยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่ต้องพูดเลยนางแข็งแกร่งมาก นาหลานยินลานพยักหน้าขณะที่นางอธิบาย ความประหลาดใจปรากฏขึ้นโดยไม่ตั้งใจในดวงตาของเซียวเหยียนเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้ ลูกศิษย์จากศาลาทั้งสี่ล้วนดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของพวกเขาอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเขาพบว่ามันเป็นเรื่องปกติหลังจากคิดถึงเรื่องนี้ ด้วยศาลาทั้งสี่ที่เป็นกลุ่มใหญ่ พร้อมกับพรสวรรค์ที่น่าตกใจที่คนเหล่านี้ครอบครอง จึงไม่น่าแปลกใจที่คนเหล่านี้จะมีความสำเร็จดังกล่าว มู่ชิงลวงหันศีรษะของนางในขณะที่เซียวเหยียนกำลังจดจ่ออยู่กับนาง นางส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้เซียวเหยียน เมื่อเห็นสิ่งนี้เซียวเหยียนยิ้มและพยักหน้าให้นางด้วยใบหน้าอย่างเฉย เมื่อเซียวเหยียนและนาหลานเยียนลานเข้ามาถึงในแท่น ชายชราที่อยู่ใกล้บันไดหินก็เหลือบมองทั้งสองเขาพูดอย่างช้าๆทันทีว่า ข้าผู้เฒ่าเป็นผู้นำเผ่าของเผ่าหนูกลืนกินทอง ข้าคือ จินซี เนื่องจากพวกเจ้าทุกคนมาถึงที่แห่งนี้แล้ว ข้าคิดว่าไม่มีใครในพวกเจ้าที่เป็นคนธรรมดา พวกเจ้าควรตระหนักไว้อย่างชัดเจนว่า เพียงผ่านด่านที่เราตั้งไว้เท่านั้น พวกเจ้าจะสามารถรับสถานที่8แห่งที่เหลือได้ มีหนูตัวใหญ่2ตัวที่มีผมสีทองเข้มอยู่สองข้างของจินซี ขนาดของหนูกลืนกินทอง2ตัวนี้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังมีสติปัญญาและจิตสำนึกที่ไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์ หนูกลืนทอง2ตัวนี้อยู่ที่อันดับที่6อย่างชัดเจน และควรเป็นอีก2ตัวที่ได้รับเลือก ให้เข้าสู่สารโลหิตแห่งภูเขาตาสวรรค์ ในครั้งนี้ตราบใดที่พวกเขาสามารถบุกทะลวงระดับจักรพรรดิและผ่านความยากลำบากจากฟ้าผ่า พวกเขาก็จะสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และกลายเป็นสมาชิกหลักที่แท้จริงของเผ่าหนูกลืนทอง มีเพียงเสียงที่อ่อนแอของจินซิที่ฟังบนข้างเขา แม้ว่าชายชราคนนี้อาจดูอ่อนแอมากแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำร้ายเขา นอกจากเซียวเหยียนแล้วทุกคนที่อยู่ในที่นี้น่าจะคุ้นเคยกับชื่อจินซี ย้อนกลับไปในตอนนั้นผู้เฒ่าผู้นี้ได้เปิดเผยพลังของเขาในการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพื่อสารโลหิตแห่งภูเขาสวรรค์ แม้แต่เฟยเทียนและปีศาจเก่าในระดับของเขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ จากสิ่งนี้เราสามารถบอกได้ว่าความแข็งแกร่งของบุคคลผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใด การจ้องมองของเซียวเหยียนหยุดชั่วคราวบนร่างของจินซิ ครู่ต่อมาเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยจากเสียงของเขา เซียวเหยียนได้ยินอย่างคลุมเครือว่า จินซิดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในร่างกายของเขา ยิ่งกว่านั้นอาการบาดเจ็บนี้ไม่ปรากฏว่าเป็นแผลใหม่ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสะสมในระยะยาว ดวงตาของจินซิกวาดไปทั่วแท่นอย่างเฉย หลังจากนั้นเขาก็โบกแขนเสื้อทันที มองเห็นได้เพียงขั้นบันไดหินที่พาขึ้นไปบนยอดเขาที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นหนูกลืนกินทองสีทองก็ปรากฏตัวขึ้นในลักษณะที่อัดแน่น มีพวกมันมากมายจนทำให้รู้สึกมึนงงเมื่อมองดูพวกมัน การเลือกด่านในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องยากมีเพียงหนึ่งในนั้น ตราบใดที่สามารถไปถึงยอดเขาได้สำเร็จ ท่ามกลางคลื่นเสียงของหนูนี้ถือว่าผ่านไปได้สำเร็จ จินซิชี้ไปที่กระแสน้ำของหนูที่หนาแน่นอยู่ข้างหลังเขาและพูด การแสดงออกของผู้คนจำนวนมากเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินเรื่องนี้ มีการสนทนาส่วนตัวเกิดขึ้นมากมายในสถานที่ เซียวเหยียนตกใจเมื่อเห็นปฏิกิริยาของคนรอบข้าง เขาเพิ่งเริ่มสงสัยเมื่อนาหลานเยียนหลานที่อยู่ข้างๆเขาอธิบายเบาๆว่า เผ่าหนูกลืนทองเชี่ยวชาญในการโจมตีด้วยคลื่นเสียง หากคลื่นเสียงจากกระแสน้ำขนาดใหญ่ของหนูถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน เป็นไปได้ว่าแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิก็ยากที่จะทนได้ ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่มากนักที่จะผ่านได้ เซียวเหยียนเพิ่งเข้าใจในทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ การโจมตีด้วยคลื่นโซนิกมันค่อนข้างยากเล็กน้อย จินซิเพิกเฉยต่อความโกลาหลในปัจจุบันเขาเงยหน้าขึ้นและพูดว่า ข้าจะให้เวลาพวกเจ้าเตรียมตัว5 นาที หลังจากนั้นการก่อตัวของคลื่นเสียงจะเปิดใช้งาน เจ้าจะสามารถผ่านเข้าไปได้สำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเจ้าเอง แน่นอนว่าตามข้อตกลงจะมีเพียง8คนที่จะได้รับการคัดเลือก ถ้ามีคนผ่านน้อยกว่า8คน จุดที่เหลือจะถูกกำหนดโดยการจับฉลาก หลังจากพูดแบบนี้จินซีค่อยๆหลับตาและพักฟื้น โดยไม่สนใจทุกคนในกระบวนการ สถานที่ทั้งหมดเต็มไปด้วยความโกลาหลอีกครั้งหลังจากเห็นจินซีหลับตา หลายคนเริ่มกระซิบกันบางคนถึงกับหาผู้ช่วยบุกทะลวงด่านด้วยกัน ต่อมาสิ่งที่เจ้าต้องทำคือพยายามใช้พลังฉีก เพื่อปิดหูของเจ้าและตามหลังข้าให้ดีที่สุด เซียวเหยียนรีตาลงและมองไปที่หนูกลืนทองที่อัดแน่นอยู่รอบๆบันไดหิน ก่อนจะหันศีรษะไปพูดกับนาหลานเยียนลาน คลื่นเสียงของหนูกลืนทองสามารถเพิกเฉยต่อพลังฉีที่ปิดกั้นมันได้ เมื่อเข้าสู่จิตใจแล้วจะทำให้บุคคลนั้นรู้สึกลวงตาหรือวิงเวียน หนึ่งจะถูกกดยากที่จะป้องกันกับมัน ในเวลานั้นสิ่งที่เจ้าต้องทำคือดูแลตัวเองการมาถึงที่แห่งนี้ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว ทุกคนที่นี่ไม่ธรรมดามันจะค่อนข้างยากถ้าข้าแข่งขันกับพวกเขา นาหลานเยียนลานรำพึงอยู่ครู่หนึ่งต่อหน้าเจตนาที่ดีของเซียวเหยียน ก่อนที่จะส่ายหัวเบาๆและตอบกลับ เซียวเหยียนขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเรื่องนี้ คาดไม่ถึงเลยว่าคลื่นเสียงของหนูกลืนทองตัวนี้จะสร้างปัญหาได้จริง เขาถามทันทีว่าเราจะต่อสู้กับมันได้อย่างไร เราสามารถพึ่งพาพลังชีอันทรงพลังและอดทนผ่านมัน เมื่อเผชิญกับการโจมตีด้วยคลื่นโซนิกโดยเผ่าหนูกลืนทอง หรือใช้เทคนิคพลังโซนิกเพื่อต่อสู้กับมัน อย่างไรก็ตามเผ่าหนูกลืนทองเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยกำเนิดในการโจมตีด้วยคลื่นเสียง เป็นไปได้ว่าการโจมตีด้วยคลื่นเสียงปกติจะมีปัญหาในการผ่านเสียงน้ำของหนู นาหลานเยียนลานตอบอย่างลังเล เทคนิคคลื่นโซนิกพลัง เซียวเหยียนพึมพำเบาดวงตาของเขาสว่างขึ้นเล็กน้อย เมื่อได้ยินเรื่องนี้ คำรามทำลายทองพยัคฆ์เสือโคร่งเป็นเทคนิคพลังระดับสูง โดยบังเอิญที่สำคัญกว่านั้น เซียวเหยียนได้กินยาระดับ7นั่นคือ ยามังกรลึกลับหยินหยาง ในเขตมุมดำในตอนนั้น จากนั้นเขาก็ดูดซับเสียงคำรามของมังกร สิ่งนี้ทำให้ความแข็งแกร่งของเทคนิคพลังคลื่นโซนิกของเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาสงสัยว่าเขาจะพึ่งพามันเพื่อผ่านเสียงน้ำของหนูนี้ได้หรือไม่ เมื่อเซียวเหยียนนึกถึงยามังกรลึกลับนี้ เขายังนึกถึงผลลึกลับที่ยาเม็ดนี้มีในการช่วยให้เกิดการพัฒนา อย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนตั้งแต่เขาบริโภคมัน เซียวเหยียนรู้สึกหมดหนทางเมื่อเผชิญกับสิ่งนี้ มีข่าวลือว่าเฟิ่งซุนจือได้พึ่งพายาเม็ดนี้เพื่อก้าวข้ามระดับวิรชน เป็นไปได้ไหมว่า เขาต้องไปถึงระดับนั้นด้วยเพื่อให้ผลมหัศจรรย์ของเม็ดยานี้ปรากฏขึ้น ในขณะที่เซียวเหยียนกำลังถอนหายใจอย่างเงียบๆในใจ ดวงตาของจินซีก็ค่อยๆเปิดออกสายตาของเขากวาดไปเหนือสถานที่ หลังจากนั้นเขาโบกมือและเสียงแผ่วเบาก็ดังก้องอยู่ข้างหูของทุกคน หมดเวลา ด่านตรวจสอบทะลุจะเริ่ม บรรยากาศบนเวทีเริ่มตึงเครียดเมื่อจินซีพูดคำเหล่านั้น หนูสีทองขนาดมหึมาจำนวนนับไม่ถ้วนรอบๆบันไดหินจู่ๆก็เปล่งแสงประหลาดออกมา ดวงตาหลายคู่จ้องมองไปที่ทางเข้าบันไดหินอย่างจดจ่อ ขนสีทองบนร่างของพวกมันก็เริ่มยืนขึ้น ในชั่วพริบตาไม่มีใครกล้าสุ่มโจมตีหลังจากเห็นกองทัพของหนูกลืนทอง จำนวนมากเป็นตัวเลขที่ไม่มีใครรู้จัก ยิ่งไปกว่านั้นคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันรู้อย่างชัดเจนว่า คลื่นโซนิกโจมตีของหนูกลืนทองประกอบด้วยอะไร นั่นเป็นสิ่งที่ยากต่อการสกัดกั้นอย่างมาก ระหว่างการต่อสู้เพื่อบ่อน้ำโลหิตแห่งภูเขาตาสวรรค์ในตอนนั้น สัตว์ร้ายเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนต้องทนทุกข์ทรมาน พวกเจ้าทุกคนมีเวลาเพียง1 ชั่วโมง ผู้ที่ไม่ไปถึงยอดเขาภายใน1 ชั่วโมงจะถือว่า ล้มเหลว จินซีไม่ได้กดดันทุกคนเมื่อเห็นว่าพวกเขาเงียบ ทั้งหมดที่เขาทำคือพูดคำเหล่านี้อย่างเฉย คำพูดของคนจำนวนมากเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ ครู่ต่อมาร่างสองร่างแทบจะรอไม่ไหวอีกต่อไป ขณะที่พวกเขาเดินออกจากฝูงชน พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตากันก่อนที่จะปรบมือให้จินซี่ทันทีและพูดว่า ประตูกระดูก หูยาและหูเฉิง จินซี่พยักหน้าประตูเปลี่ยนกระดูกอยู่ไม่ไกลจากเทือกเขาตาสวรรค์และค่อนข้างเป็นที่รู้จัก แน่นอนว่ามันได้กว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มเช่น ศาลาเหนือสายฟ้า นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของคนสองคนนี้บังเอิญที่ระดับ4ดาวและ5ดาวของระดับจักรพรรดิ พวกเขาอาจจะโดดเด่นในที่อื่นแต่ถือว่าพวกเขาอยู่ระดับกลางในที่นี้เท่านั้น หลังจากทักทายจินซิพลังชีที่ค่อนข้างขาวซีดและทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเขาแล้วโอบรอบตัวทั้งสองคนทันที ทันใดนั้นทั้งสองคนก็กระทืบลงบนพื้นหลังจากที่พลังชีพุ่งขึ้น ร่างกายของพวกเขาพุ่งออกมาราวกับสายฟ้าขณะที่พวกเขาวิ่งขึ้นบันไดหิน จากการกระทำของทั้งสองดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการชาร์จผ่านระบบเสียงที่เรียกว่า หนูกระแสน้ำ ในคราวเดียวความเร็วของทั้งสองคนนี้ค่อนข้างเร็วจริงๆ หลังจากแฟร์เพียงครั้งเดียว พวกเขาก็พุ่งทะยานไปไกลกว่า100 เมตร ในจังหวะนั้นที่ขนของหนูกลืนทองที่อัดแน่นอยู่รอบๆบันไดหินก็ตั้งขึ้นตรงๆ หลังจากนั้นพวกเขาอ้าปากซึ่งเต็มไปด้วยฟันแหลมคม ทันใดนั้นเสียงร้องที่แหลมคม ซึ่งดูเหมือนว่าจะสามารถทะลุผ่านจิตวิญญาณ ได้ทำให้เกิดคลื่นที่แปลกประหลาดราวกับน้ำเสียงของปีศาจ จู่ๆก็ปรากฏขึ้นกระจายไปทุกทิศทุกทางในทันที ร่างทั้งสองหยุดกระทันหันเมื่อมีคลื่นโซนิกปรากฏขึ้น ใบหน้าของพวกเขาซีดอย่างรวดเร็วแต่พวกเขาก็ไม่แพ้ในทันที พวกเขาอดทนต่อความสับสนวุ่นวายของพลังฉีดภายในร่างกายของพวกเขา ขณะที่นิ้วเท้ากดลงบนบันไดหินและยิงออกไป พวกเขาอดทนต่อคลื่นโซนิกที่มาจากทุกทิศทุกทางและก้าวไปข้างหน้า10 เมตร ก่อนที่ร่างของทั้งสองคนจะแข็งทื่ออีกครั้ง เลือดสดสองคำถมน้ำไหลออกมา ดูเหมือนว่าร่างกายของพวกเขาจะได้รับผลกระทบอย่างหนักขณะที่พวกเขาบินถอยหลัง ในที่สุดพวกเขาก็ลงจอดอย่างหนักบนเวทีต่อหน้าต่อตาทุกคน เลือดสดอีกคำหนึ่งก็พุ่งออกมา ผู้คนจำนวนมากถอนหายใจอย่างเสียใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ เสียงที่น่ากลัวนี้มีปัญหาในการจัดการ ล้มเหลว จินซิส่ายหัวและพูดช้าๆ คนสองคนจากประตูเปลี่ยนกระดูกทำได้เพียงส่ายหัวหลังจากได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาพยายามลุกขึ้นยืนเคียงข้างอย่างไม่เต็มใจ สิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้คือ หวังว่าจะมีน้อยกว่า8คนที่สามารถผ่านเสียงนี้ได้ดังนั้น พวกเขาอาจยังมีโอกาส ใครคือคนต่อไป สายตาของจินซิกวาดไปรอบๆและถามอีกครั้ง สถานที่เงียบอีกครั้งเมื่อคำพูดเหล่านี้ถูกเปล่งออกมา เซียวเหยียน นางสาวเฟิง ถังยิ่งและคนอื่นๆไม่ตอบ แม้ว่าพวกเขาจะถูกกดดันเรื่องเวลาแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาจะต้องเร่งรีบในตอนนี้ ไม่ควรละเลยการลับขวานก่อนทำการสับไม้ หากพวกเขาสังเกตพลังเสียงนั้น อาจมีโอกาสมากขึ้นที่พวกเขาจะผ่านมันไปได้สำเร็จ อีกสี่คนก้าวขึ้นมาท่ามกลางความเงียบงันนี้ ดูจากรูปลักษณ์แล้วดูเหมือนว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะใช้ตัวเลขเพื่อเจาะทะลุ จินซิกระตุกปากโดยไม่ตั้งใจเมื่อเห็นคนสี่คนพุ่งเข้าหากัน มีได้เยาะเย้ยอยู่บนใบหน้าของเขาการพึ่งพาตัวเลขจะไม่ยอมให้ใครฝ่าฟันฝ่าด่านเสียงน้ำขึ้นน้ำลงของหนูได้ เป็นไปตามที่จินซิคาดไว้จริงๆไม่นานหลังจากที่คนทั้งสี่คนนี้พุ่งขึ้นบันไดหิน คนสองคนที่อยู่ข้างหน้าก็ถูกส่งกลับไปโดยเสียงเจาะวิญญาณแปลกๆก่อนที่พวกเขาจะเดินทางได้ครึ่งทาง หลังจากนั้นพวกเขาก็ลงจอดบนแท่นอย่างน่าสังเวช ดูจากการหายใจที่อ่อนล้าเห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ล้มเหลว ดำเนินการต่อ จินซี่ลืมตาขึ้นเหลือบมองผู้คนที่อยู่ตรงนั้นและพูดอย่างเกียจคร้าน เซียวเหยียนมองดูผู้คนที่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อท้าทายด่านตรวจเพียงเพื่อกลับมาที่ด้านหลังของแท่นโดยล้มเหลว ดวงตาของเขาดูเคร่งขรึมเล็กน้อยความยากของชุดเสียงนี้ ดูเหมือนจะยากกว่าที่เขาคาดไว้ ในบรรดาผู้ท้าทายชิงก่อนหน้านี้ยังมีบางคนที่รู้จักเทคนิคพลังเกี่ยวกับคลื่นเสียง อย่างไรก็ตามคลื่นโซนิกที่พวกเขาปล่อยออกมาไม่เพียงแต่ล้มเหลว ในการอนุญาตให้พวกเขาชาร์จผ่านจุดตรวจได้สำเร็จเท่านั้น แต่ยังกลับถูกคลื่นโซนิกของหนูสั่นสถานแทน พวกเขาถ่มน้ำลายออกมาเต็มปากและบินกลับไปหลังจากคลื่นเสียงทั้งสองชนกัน แม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวแต่มีคนหนึ่งเดินทางไกลที่สุดในบรรดาผู้ที่พยายาม หากเทคนิคพลังคลื่นโซนิกของเขาสามารถทนต่อคลื่นโซนิกที่ปล่อยออกมาจากหนูกลืนทองจำนวนมากได้ เป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถพุ่งทะลุผ่านได้สำเร็จจริงๆในขณะที่ความท้าทายยังคงดำเนินต่อไปผู้คนที่เข้าร่วมก็เพิ่มขึ้น เวลาที่พวกเขาสามารถทนได้ในขณะที่เผชิญหน้ากับเสียงนั้นยาวนานขึ้น ทำให้หลายคนรู้สึกตื่นเต้นบ้าง ท้ายที่สุดแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่คนที่พุ่งเข้ามา อย่างน้อยพวกเขาก็ยังรู้สึกมีความหวังอยู่บ้าง มือของเซียวเหยียนลูบไล้คางโดยไม่ตั้งใจหลังจากที่เขามองดูคนอื่นพ่ายแพ้ ความแข็งแกร่งของบุคคลนี้อยู่ที่ระดับ7ดาวของระดับจักรพรรดิหรือประมาณนั้น ซึ่งคล้ายกับความแข็งแกร่งของเซียวเหยียนก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามบุคคลนี้ยังคงถูกคลื่นโซนิกบังคับกลับในขณะที่เขายังคงอยู่ห่างจากยอดเขาประมาณ100 เมตร ถอนหายใจอีกระลอกหนึ่งดังขึ้นจากแท่นเมื่อพวกเขาเห็นบุคคลนี้ล้มเหลว ทันใดนั้นร่างที่มีสีสันค่อยๆก้าวไปข้างหน้า เป็นหนึ่งในจุดจับตามองบนสถานที่ การกระทำของนางสาวเฟิงดึงดูดความสนใจของทุกคนที่อยู่ในปัจจุบัน หลายคนจดจ่อทันทีด้วยพละกำลังของผู้หญิงคนนี้ นางจึงถูกมองว่าเป็นผู้มีตัวตนสูงสุดในบรรดาทุกคนที่อยู่ที่นี่ หากแม้แต่นางยังไม่สามารถฝ่าฟันเสียงหนูกลืนกินทองนี้ได้ ก็มีแนวโน้มว่าแทบจะไม่มีใครสามารถผ่านมันไปได้สำเร็จ ใบหน้าที่เกียจคร้านของจินซีเผยให้เห็นถึงความสนใจเมื่อเขาเห็นนางสาวเฟิงเดินออกไป เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับนางเล็กน้อย ด้วยการสามารถเป็นผู้สืบทอดที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของฝ่ายเช่น ศาลาสายฟ้าลม เป็นไปได้ว่าไม่มีใครเชื่อว่านางมีความสามารถบางอย่าง จินซีสนใจการแสดงของนางมากในวันนี้ เฟิงชิงเอ๋อจากศาลาสายฟ้าลมทักทายผู้อาวุโสจินซีว่า อาจารย์บอกให้ข้าเป็นตัวแทนของเขาและส่งคำทักทายก่อนที่ข้าจะจากไป หญิงสาวที่สวมชุดสีสันสดใสเดินไปที่หน้าบันไดหินและยิ้มขณะที่นางพูดกับจินซี จินซียิ้มจางๆเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขากล่าวว่า สำหรับความกังวลของเขาข้าจะไปที่ศาลาสายฟ้าลมเพื่อพบเขาหากมีโอกาสในอนาคต เฟิงชิงเอ๋อ ชื่อของนางใช่ไหมไหลซุนเซอเป็นไปไม่ได้จริงๆที่ศาลาสายฟ้าลมจะได้รับตำแหน่งดังกล่าวในราบกลางหากพวกเขาไม่มีระดับวิรชน เซียวเหยียนถอนหายใจในใจและพึมพำกับตัวเองเบาๆหลังจากได้ยินการสนทนาสั้นๆระหว่างเฟิงชิงเอ๋อและจินซี เฟิงชิงเอ๋อพูดคุยอย่างสุภาพที่หน้าบันไดหินก่อนที่นางจะหยุดพูด ดวงตาที่สวยงามของนางหันไปทางบันไดหินที่นำไปสู่ยอดเขา หลังจากนั้นนางเหลือบมองที่หนูกลืนทองที่อัดแน่นอยู่รอบๆความเคร่งขรึมปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนาง แสงสีเงินสว่างวาบออกมาจากร่างกายของนางอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะโอบรอบตัวนางในทันที เริ่ม จินซิโบกมือและพูดหลังจากเห็นแสงสีเงินปรากฏบนร่างกายของเฟิงชิงเอ๋อ เสียงของเขาดังขึ้นเมื่อร่างกายที่น่ารักของเฟิงชิงเอ๋อสั่นไหวในทันใด นางเปลี่ยนเป็นเส้นสีเงินทันทีที่พุ่งขึ้นไปบนยอดเขาด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงกลัว ดูจากรูปลักษณ์แล้วดูเหมือนว่านางกำลังวางแผนที่จะได้รับชัยชนะโดยใช้ความเร็วของนาง อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าความเร็วของผู้หญิงคนนี้เร็วมากจนน่าตกใจ แม้แต่ดวงตาของเซียวเหยียนก็เผยให้เห็นความประหลาดใจบางอย่าง ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ คลื่นเสียงที่แหลมคมแปรเปลี่ยนเป็นระลอกคลื่นที่แผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วในทันที เมื่อคลื่นเสียงกระทบร่างกายของเฟิงชิงเอ๋อร่างกายของนางสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้นความเร็วของนางก็เพิ่มสูงขึ้น และภาพติดตาสองสามภาพก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ภาพติดตาเหล่านี้พังทลายลงทันทีภายใต้คลื่นโซนิกที่แผ่กระจาย ความเร็วอันน่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากส่งเสียงอุทานออกมา เมื่อมองจากมุมของมันดูเหมือนว่าแม้แต่คลื่นโซนิกก็ยังไม่สามารถไล่ตามเฟิงชิงเอ๋อได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือตามไปข้างหลังอย่างใกล้ชิด และทำลายภาพติดตาที่ปรากฏทีละภาพ จินซิรีตาของเขาในขณะที่เขามองไปที่ร่างที่กลายเป็นสายฟ้า เขาพยักหน้าโดยไม่ตั้งใจความเร็วของผู้หญิงคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ เป็นไปได้ว่านางได้ฝึกฝนกระบวนท่าสายฟ้า3,000ของศาลาวายุ ให้อยู่ในระดับสูงสุดแล้ว เสียงลมพัดดังขึ้นที่ปลายบันไดหินที่อยู่ไกลออกไป ทันใดนั้นร่างกายที่น่ารักของเฟิงชิงเอ๋อก็กระโดดขึ้นไปบนก้อนหินอย่างมั่นคง นางมองลงมายังทุกคนที่ยืนอยู่ตรงกลางภูเขาจากด้านบน ในขณะนั้นสายลมพัดผ่านและผมยาวของนางก็ปลิวไปในนั้น นางมีรัศมีอันสูงส่งของราชินี เฟิงชิงเอ๋อผ่านด่านเรียบร้อยแล้ว จินซี่ถอนตาของเขาเสียงสงบของเขาในที่สุดก็มีความผันผวนเล็กน้อย ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แม้แต่คนที่โดดเด่นที่สุดในบรรดารุ่นน้องในเผ่าหนูกลืนทองไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ศาลาสายฟ้าลมนี้มีผู้สืบทอดคือ เฟิงชิงเอ๋อเป็นคนแรกที่ผ่านด่านได้สำเร็จ สิ่งนี้ทำให้ผู้คนบนเวทีกลายเป็นความโกลาหล โดยเฉพาะถังยิ่ง หวังเฉินและมู่ชิงลวง เนื่องจากเป็นสมาชิกของศาลาทั้งสี่ พวกเขาจึงไม่อยากพ่ายแพ้ต่ออดีตในสถานที่เช่นนี้ เซียวเหยียนยังยิ้มในขณะที่เขามองไปที่ความโกลาหลของสถานที่ สายตาของเขามองไปที่ยอดเขาที่อยู่ห่างไกลและบังเอิญพบกับเฟิงชิงเอ๋อ สายตาที่ยั่วยวนในดวงตาของอีกฝ่ายกลับซึมซับเข้าไปในสายตาของเซียวเหยียน แค่ตามข้ามา ข้าจะพาเจ้าผ่านมันไป เซียวเหยียนหันศีรษะและยิ้มให้นาหลานเยียนลาน เขาไม่รอให้นางตอบเมื่อเขาหันกลับมาและเดินไปที่บันไดหิน นาหลานเยียนลานตกใจเมื่อเห็นแผ่นหลังผอมบางของเซียวเหยียน นางกัดฟันของนางทันทีและตามไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเซียวเหยียนได้เปิดปากของเขาดังนั้นนางควรพาเขาไปลอง แม้ว่านางจะล้มเหลวในท้ายที่สุดแต่นางมีความมั่นใจที่ไม่รู้จักในอดีต จบแล้วนะครับสำหรับตอนนี้